ในช่วงนาทีแรกของวัน เป็นนาทีเพชรที่สำคัญมาก คุณควรใช้เวลาช่วงนี้ ในการวางจิตให้อยู่ในพื้นที่ของความสำนึกรู้คุณ กตัญญูและผาสุก โดยเริ่มตั้งแต่คุณรู้สึกตัว ฝึกตัวเองให้คำแรกที่คุณมีสตินึกขึ้นในห้วงความคิดคือคำว่าขอบคุณ นึกด้วยน้ำเสียงอันนุ่มนวล อ่อนโยน จริงใจ และอบอุ่นที่สุด จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ทำกี่รอบก็ได้ เท่าที่คนรู้สึกเบาสบาย จากนั้นให้ฟังเสียงขอบคุณในคลิปนี้ พร้อมกับจินตนาการตามไปด้วย หากคุณมีเวลาไม่มากพอในยามเช้า คุณสามารถฟังเสียงนี้ไป พร้อมๆกับการอาบน้ำ ทำภารกิจของคุณ ด้วยการระลึกจิต ตามคำกล่าวนี้ทุกถ้อยคำ ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจอันมีค่า ขอบคุณที่ฉันยังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ขอบคุณที่ฉันยังมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ขอบคุณระบบการทำงานอันยอดเยี่ยมทุกส่วนในร่างกายของฉัน ขอบคุณสมองอัจฉริยะที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉันที่มองเห็นโอกาสดีๆในวันนี้ ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉัน ที่ได้รับฟังเสียงภายนอกและภายในของตัวฉันเองอย่างชัดเจน ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับกลิ่นหอมแห่งความสุข ขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สัจจวาจานำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณแขนและมือทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันได้หยิบจับทำอะไรทุกอย่างได้อย่างที่ใจต้องการ ขอบคุณขาของสองข้างของฉันที่แข็งแรงมั่นคง นำพาฉันไปยังทุกที่ที่ฉันอยากไป ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ของฉันที่ทรงภูมิปัญญา ซ่อมแซมและเจริญเติบโตได้อย่างดีพร้อมทุกประการ ถึงตรงนี้คุณสามารถลุกขึ้นมาเตรียมทำภารกิจส่วนตัวได้แล้วค่ะ ขอบคุณที่นอนอันอบอุ่นของฉัน ขอบคุณห้องนอนอันปลอดภัย และเติมพลังให้ฉัน อย่างเต็มเปี่ยม ขอบคุณชีวิตฉันที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน ขอบคุณห้องน้ำอันสะดวกสะอาดของฉัน ขอบคุณไฟฟ้าน้ำประปาที่ฉันเปิดใช้งานได้อย่างเนรมิต ขอบคุณของใช้ในห้องน้ำทุกชิ้นที่ฉันได้ใช้ได้อย่างเพลิดเพลิน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สมาชิกพันล้านของฉันที่ทำให้ฉันได้มีสิทธิ์สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันได้อย่างดีเยี่ยมตลอดชีวิต ถึงตรงนี้คุณสามารถฟังต่อในขณะเดินทางนะคะ ขอบคุณอันวิเศษวันนี้ของฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีความสุขตลอดวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบเจอแต่คนดีๆ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เดินทางไปไหนก็สะดวกสบายอย่างยิ่ง ขอบคุณที่วันนี้ที่ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลทุกเรื่องจากทั้งภายในที่มองไม่เห็นที่มองเห็น ขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณที่วันนี้ธุรกิจการงานของฉันราบรื่นอย่างมาก ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉันประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยมั่งคั่งฐานะมั่นคงขึ้นทุกวันตลอดชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้เติบโตได้จิตวิญญาณไปอีกระดับ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับสารจากคุรุผู้ทรงภูมิปัญญาอันประเสริฐ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากจักรวาลทุกย่างก้าวทุกลมหายใจ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้กับโลกเพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ดำรงกายจิตและวิญญาณในพื้นที่อุดมสมบูรณ์จักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สัมผัสกับความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับไอเดียพันล้านจากจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้อยู่ในเส้นทางภารกิจแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้นำพรสวรรค์อันเลอค่าออกมาใช้อย่างเต็มศักยภาพ ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีสภาวะจิตเบิกบานตลอดทั้งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันรื่นรมย์กับชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณอาหารทิพย์จากแม่โลกที่เลี้ยงดูฉันด้วยความรักในวันนี้ ขอบคุณพลังชีวิตจากพืชและสัตว์ ที่ต่อลมหายใจ ให้ต่อใจฉันให้มีประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งเหลือเฟือที่จักรวาลนำเรียงสู่ชีวิตฉันตลอดชีวิต ขอบคุณพ่อและแม่ของฉันที่มอบกายอันทรงคุณค่าทรงพลังให้ฉัน ขอบคุณองค์ความรู้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูทุกท่านที่เมตตาถ่ายทอดให้ฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรอันเป็นที่รักที่ปรารถนาดีต่อฉันทุกคน ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีที่ไว้วางใจฉันอย่างสูงสุด ขอบคุณผู้ที่อยู่ในสายงานและธุรกิจของฉันทุกคนที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลฉันอย่างดีมาตลอด ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณจิตวิญญาณมหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณการตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณแม่โลกพ่อจักรวาลที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันอย่างดีเสมอมา ขอบคุณพระเมตตาจากพลังต้นกำเนิดสากลจักรวาล ขอบคุณพลังแห่งรักอันบริสุทธิ์ที่สถิตกับฉันอยู่กับฉันเสมอมาตลอด